โอ้ยเอาค่ายไหม
อ่ะค่ายนี้พ่เอาเตีย
บอ
เอาค่ายไม่มาว่ากันนะ พี่น้องครับ นี่คือนักชกหญิงจากจังหวัดขอนแก่น จากค่ายสอดวงดาวสาวบ้านทุ่ง
สิว่าดึงดาวอยู่เบิดขึ้น
ลอยอองลองอองลองหมดแล้ว
ขอเสียงพี่น้องโค ค่ะ
โคราชโคราช
ขอเสียงพี่น้องโคอ้าว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับบ้านเบิดเหรอ
อ่ะอ่ะโอ้ย
ฮะ
งวกไม่งวกไม่มันคนละทาง
โอ้ยยายจกหนีแม่ ยังยังเข้ามาใกล้ไหล มันเองเร็วต่อความรู้สึกอยู่ บักฮานี่ จังไหนจะมาจกไปทัว มันยังแพ้
แพ้ยัง
แพ้นิ้ว
แพ้อีกอันนึงกับแพ้อยู่คือกัน
แพ้หยัง
แพ้แว่
โอ้ ซูน